จริงๆอยากจะค้อนมาทุบนี่เลยโยมมันปวดมากนะโยมสองข้างเลยมันนึกอย่างนั้นจริงๆนะโยม
ค่ะ มันปวดแบบไหนอะคะ ปวดแบบลึกๆ
โอ้โห
ปวดแบบ
ปวดแบบอยากจะทุบหัวเข่าจริงๆขอกอดขอเจริญพรนะโยมนะอาตมาก็พระนพชัยคุณอาตโม
นมัสการค่ะหลวงพ่อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วัดที่จำพรรษาอยู่แล้วมา24พรรษาเนี่ยโยมนะ
ค่ะ หลวงพ่ออายุเท่าไหร่คะ
ตอนนี้68อยู่
ก่อนที่จะหลวงพ่อจะฉันผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนค่ะ หลวงพ่อมีอาการปวดส่วนไหนในร่างกายบ้างคะ
จะปวดหัวเข่านี้ทั้งสองข้างนะโยมนะ
ค่ะ
เริ่มปี49จะเริ่ม
อ๋อปี 49 เริ่มปวด
ประมาณ 10กว่าปีแล้วนะที่ปวดมาเนี่ย
ค่ะ หัวเข่าสองข้างแล้วก็เห็นบอกว่ามีตรงฝ่าเท้าด้วยใช่ไหมคะข้อเท้าค่ะ
ข้อเท้าก็ ข้อเท้าจะ
ค่ะ
ถ้าเดินเดินมากๆแล้วจะเดินลำบากเหมือนเราลอยในข้อเท้านี่ก็เหมือนเสียวเหมือนมีหรือไม้ลวกหรืออะไรเข้าไปแทงเนี่ยก็
เดินแล้ว อ๋อ ค่ะ
อาตมาก็จะซื้อยาแก้ปวดเป็นยาชุดมาแต่
เป็นมานานหรือยังคะอาการนี้ค่ะ
ประมาณอาการ10กว่าปีแล้วโยม13 ปีได้ประมาณ
13 ปีที่ทนทรมาน ทรมานมากเลยใช่ไหมคะ แล้วหลังจากที่ตัดสินใจได้ลองทานค่ะ มันดีจริงอย่างที่ญาติโยมเขาออกมาพูดไหมคะหลวงพ่อคะ
ก็ดีนะประมาณฉันไป2
ค่ะ
กล่องก็10 กว่าแล้ว10 กว่า10 กว่าซองแล้ว
10 กว่าซองค่ะ
ก็เริ่มดี
ดีขึ้นนะคะมันดีขึ้นยังไงคะ
เริ่มดี
เล่าให้ฟังนิดนึง
ก็อาการเขาก็ดีขึ้นนะ
ค่ะ
ขนาดเราฉันแค่10 ซองเนี่ย
ค่ะ จากที่ว่าอาการปวดหนักนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยคือปวด 100% เลย ฉันไปเพียงแค่
ใช่
10 ซองนะคะ หลวงพ่อนะคะก็สามารถจะสุขภาพดีขึ้น 50% แล้วนะคะ เรียกได้ว่าประทับใจค่ะ
ก็สุข รู้สึกว่าเดินดีเดินไม่ค่อยเสียวนะ
เห็นหลวงพ่อบอกว่าเวลาที่ช่วงเช้าๆไปเดินบิณฑบาตจะมีอาการทรมานมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ผมก็
ค่ะเห็นบอกว่าญาติโยมได้ถามด้วยใช่ไหมคะ หลวงพ่อตอบว่าไงคะ
ใช่ครับ
อืมค่ะ
แต่ญาติโยมท่านก็บอกว่าเคยเห็นเหมือนกันโฆษณานี้
อ๋อค่ะ
ก็ยังอยากจะให้อาตมาลองดู
อ๋อค่ะ
<laughs> ถ้า อาตมาเดินบิณฑบาตดีขึ้นท่านคงจะเอาตามจะคงมาทานตามอ่ะ
อ๋อค่ะก็ อ๋อค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยปวดเท้าญาติโยมก็เห็นว่าหลวงพ่อเดินกระเพกกระเพกปวดเท้าใช่ไหมคะ หลังจากที่ทานดีบูนไป 10 ซองนะคะ หลวงพ่อเดินได้ดีขึ้นนะคะ ญาติโยมก็มีการถามนะคะว่าหลวงพ่อก็เลยบอกไปว่าเจอผลิตภัณฑ์ดีบูนใช่ไหมคะ
ใช่โยมใช่โยม
ก็ถ้ามีคะแนนให้ดีบูนสัก 10 คะแนนหลวงพ่อให้ดีบูนคะแนนเท่าไหร่ดีคะ
ก็ช่วงนี้นะก็
ค่ะ
ถ้า 100% นั่นแหละ
ค่ะ ถ้าให้ 100 คะแนนค่ะ
ร้อยแค่นั้นก็ อาจจะ70 กว่านะตอนนี้
70 นะคะมี
70
100 ให้ 70 นะคะ ถือว่าผลลัพธ์สุดยอดมากๆใช่ไหมคะ
ช่วงตอนนี้เพิ่งฉันไป10 ซอง10
ค่ะ
กว่าซองเลยโยม
10 กว่าซองเท่านั้นเองนะคะ จากที่เคยเป็นหนัก 10 ปีหลวงพ่อก็ดีขึ้นนะคะ
ก็อยากจะบอกญาติโยมนะที่อาตมาก็ลองฉันลองทานรู้แล้วเนี่ยก็ดีขึ้นนะโยมจากที่ว่าได้ทานยาหลายอย่างมาแล้วหลายยี่ห้อหลายอย่างมาแล้ว
ค่ะ
ก็คุ้มราคานะ
มันดีขึ้นแบบดีขึ้นมากใช่ไหมคะ
ใช่ใช่โยมมันก็สังเกตได้จากเช้าๆนี่จะ
ดีขึ้นมากเนาะ สังเกตได้ค่ะ
จำวัดแล้วลุกขึ้นมาก็ จะเดินลำบากหน่อย
อ๋อค่ะ
ก็ดีขึ้น
ตอนนี้ลุกได้สบาย
จะมายาหัวเข่าก็ยังกรึบกรึบอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ดีขึ้นแต่ข้างนี้จะยังดังอยู่นะ
ค่ะ ค่ะ
ข้างนี้ก็ค่อยชั่วแล้ว
อ๋อ
แต่นี่ยังนั่นอยู่เนี่ยเดินตอนเช้านี้ตอนตี
ค่ะ
5 ลงมาจากบันไดนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ดีขึ้นนะโยมนะ
อืม ค่ะ แล้วเมื่อก่อนตอนลงขึ้นบันไดคะ หลวงพ่อมีอาการปวดต้องเดินแบบไหนคะ
ก็ขาลงมันจะดีหน่อยโยม
ค่ะ
ขาลงก็มันจะขาขึ้นก็ต้อง สาวบันไดขึ้นไปหน่อยเพื่อช่วย
ต้องใช้ราวบันไดไต่ขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
แล้วตรงข้อเท้าอะคะเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ทาน
ก็ช่วงนี้นี่10 กว่าวันมานี่ไม่เป็นไรโยม
อ๋อไม่เป็นไรคือสามารถลงน้ำหนักได้ไหมคะ
ก็ได้ช่วงน้ำหนัก
ได้มากขึ้นเนาะเมื่อก่อนนะคะตอนเจ็บแบบมันลงน้ำหนักยังไงคะหลวงพ่อเวลาที่เราต้องใช้แบบเท้าในการเดินนะคะ
ตั้ง พอเดินไปพอถ้าเรา เดินอย่างนี้ไหมนะ ถ้าน้ำหนักที่เราจะก้าวขาซ้ายเนี่ยก้าวขวามันจะหนักหน่อย
อือฮึ
จะตูงข้อเท้ามันจะเสียวอาตมาก็ขอพูดแบบภาษาพระเลยโยมนะถ้าผู้โกหกก็มุสานะโยม แต่นี้ก็จริงๆก็ลองมาหลายอย่างโยมแต่นี้อาจจะราคาเขาจะสูงไปหน่อยแต่ก็ดียังคุ้มอันนั้นจะไม่สูงแต่ก็ไปเรื่อยๆแต่นี้มาคุ้มราคาโยมคุ้มราคาที่อาตมาก็ขอบอกโยมกันแล้วกันนะก็ลองดูโยมต้อง5 ซองนี้ก็รู้แล้วโยม
<chuckles>
ถ้ายังเป็นสัก 4-5 ปีเนี่ยคงจะดีเพราะอาตมานี่ประมาณเกือบ13 ปีแล้ว โยมปุ๊กนี่ที่เขามาขายคีบูนตอนนี้เขาไม่ได้มาว่าจ้างอาตมาเราโยม อาตมามาลองฉันดูก่อนก็ดีขึ้นจริงๆลองดูโยมถ้าไม่หาก็ถ้าเป็น 2-3 ปีไม่หาก็มาหาอาตมาวัดบางเพงใต้สนามฝันเหลี่ยมได้เลยโยม
อ๋อหลวงพ่อก็บอกว่าทางเราไม่มีการว่าจ้างแล้วหลวงพ่อก็ทานแล้วดีขึ้นก็อยากบอกต่อญาติโยมใช่ไหมคะว่า
บอกก็ขอบอก
เพราะว่าฉันเองแล้วก็เห็นผลจริงนะคะวันนี้นะคะไม่เพียงแค่มาแชร์ประสบการณ์นะคะหลวงพ่อท่านนะคะก็ยังจะมาการันตีด้วยว่าเป็นการทานจริงๆแล้วเห็นผลจริงๆก็จะมาฉันดีบูนให้ท่านผู้ชมดูกันเลยนะคะค่ะ
ใช่
เดี๋ยวบุ๊กเปิดให้นะคะ
ใช่ใช่
ถ้าตัวดีบูนนะคะที่ออกจากบุ๊กไปนะคะบุ๊กเป็นโค้ชประจำสำนักงานใหญ่นะคะแล้วก็ตัวดีบูนที่ออกไปจะต้องเป็นแบบกล่องแบบนี้นะคะกล่องสีเขียวนะคะแล้วจะเขียนว่าดีบูเน่กับดีบูนเป็นชนิดเดียวกันนะคะแล้วก็กล่องที่ถูกส่งจากสำนักงานใหญ่จะต้องมีเป็นต้องแกะพลาสติกใช่ไหมคะหลวงพ่อนั่นหนาเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ค่ะไม่มีการถูกแกะใดๆทั้งสิ้นเนาะหลวงพ่อเนาะ
แพ็กกิ้งดีมากอยู่แพ็กกิ้งดี
หลวงพ่อบอกว่าเป็นพระไม่มุสานะหลวงพ่อเนาะ
ไม่ได้หรอกโยม
<laughs> นะคะเนี่ยค่ะก็แกะออกกล่องมาแบบนี้ใช่ไหมคะหลวงพ่อเนาะ นะคะแล้วก็ข้างในมีกี่ซองคะ
5 ซองจ้ะ
ข้างในมี5ซองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าข้างในจะมี5ซองจริงหรือเปล่าตัวนี้เป็นสูตรเข้มข้นนะคะข้างในจะมี5ซองเปิดมาในนี้นะคะมี5ซองเนี่ยนะคะเป็น5ซองนะคะ หลวงพ่อฉันวันละ
1 ซองจ้ะ
1ซองเท่านั้น
หลังอาหารเช้าโยม
ค่ะ หลวงพ่อคิดว่าวันละ1ซองมันเพียงพอไหมคะกับที่เราสัมผัสได้ว่าเรา10วันอ่ะ
ก็ลองถ้าก็จะลองดูคุณภาพ
มันดีขึ้น ค่ะ
แต่ที่ดูก็2 ซองก็ดี
ค่ะ
เช้าเย็น
เช้าเย็นแล้ว
วันละซอง
หลวงพ่อคิดว่าสูตรนี้เป็นสูตรเข้มข้นแบบเร่งฟื้นฟูได้ไวไหมคะ
ดีโยมเป็นถูกเข้มข้นดีมาก
ดีนะคะ ค่ะนี่นะคะหลวงพ่อก็เป็นการยืนยันแล้วว่าเพียงแค่วันละ1ซองนะคะกินมา10ปี10วันก็ยังดีขึ้นนะคะเดี๋ยวหลวงพ่อจะฉันให้ดูนะคะค่ะวิธีการ ทานง่ายมากๆเลยนะคะ ก็คือใช้น้ำประมาณครึ่งแก้ว น้ำเย็นนะคะ เน้นน้ำเย็นนะคะ น้ำเย็นเราปกตินี่เลยนะคะ จะเป็นน้ำเปล่าธรรมดาหรือว่าน้ำแช่ในตู้เย็นก็ได้ น้ำประมาณครึ่งแก้วแค่นี้นะคะ แล้วเราก็มาแกะตัวดีบูนนะคะ อยู่ในซองแบบนี้นะคะ แล้วก็เทลงไปเลย นี่นะคะ เราได้น้ำแล้วนะคะ วิธีการทานง่ายมากๆนะคะ แล้วก็ชงผงดีบูนลงไปนะคะ เทให้หมดซองนะคะ เทให้หมดซองเลยนะคะ เพราะเราใส่สารสกัดเข้มข้นนะคะ แล้วก็คนค่ะลูก คนแบบนี้นะคะ หลายๆคนนะคะ มีความกังวลว่าเป็นแบบชงเนี่ยจะทานยากไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ยากนะคะ แล้ววันนี้นะคะ เรามาถามหลวงพ่อกันนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ นะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ หลวงพ่อนะคะ ก็จะฉันให้ดูแล้วเนาะ นี่ก็ละลายประมาณนี้ค่ะ ละลายง่ายนะคะ ดีบูนละลายง่ายมากๆเลยนะคะ นะคะ เดี๋ยวหลวงพ่อนะคะจะฉันดีบูนนะคะ เป็นการยืนยันว่าฉันจริงเห็นผลจริงนะคะ
ไม่ใช่
นี่นะคะ หลวงพ่อฉันก็ไปแล้วนะคะ ฉันง่ายนะคะ ค่ะ หมดแล้วนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ฉันง่ายไหมคะ
ใช้ง่ายโยมก็
ขมไหมคะ
ไม่มีคมนั้น
ไม่ขม คาวไหมคะ
ไม่มีขาโยม
ไม่มีคาว ไม่มีขม ทานง่าย แล้วก็เห็นผลไวใช่ไหมคะ
จะเห็นผลใบมาโยม
ค่ะหลวงพ่อก็ประทับใจมากเลยนะคะ ค่ะ สำหรับ คลิปวันนี้นะคะ สำหรับการสัมภาษณ์วันนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่านะคะ คงจะสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าหลายๆท่านแล้วล่ะนะคะ เพราะว่าบุ๊กเองนะคะ เป็นคนที่มีเคสสัมภาษณ์นะคะ เยอะที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นเคสที่ดีมากๆนะคะ หลวงพ่อนะคะ ได้มีโอกาสมาแชร์ประสบการณ์ทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้แล้วดีจริง ฉะนั้นใครที่ลังเลอยู่หลวงพ่อบอกว่าเป็นยังไงบ้างคะ บอกกับญาติโยมนิดนึงค่ะ
ก็ขอเชิญญาติโยม
ค่ะ
ก็ที่ ทานยาแก้ปวดแก้อะไรมาหลายอย่างหลายยี่ห้อแล้วโยมก็ยังหายมั่งไม่หายมั่งเพราะอาตมาประมาณ13
ค่ะ ค่ะ
ปีแล้วยังปวดหัวเข่ามาก
ค่ะ ค่ะ
ปวดจน เขาจะเล่าความหลังให้หน่อยก็ได้นะ
ค่ะ
ที่ช่วงนั้นที่เป็นหน้าปีที่หนาวนั่นนะ
ค่ะ
ก็ปวดแล้วอยากจะเอาค้อนทุบตรงนี้ทิ้งเลยโยม
โอ้โหมันปวดยังไงคะหลวงพ่อเล่าให้ฟัง
มันปวดมาก ปวดจน
มันปวดร้าวมันปวดลึกยกขาไม่ขึ้นอย่างนี้เหรอคะ
ลึกปวดแบบจะทนไม่ไหวยังก็
อืม
ยิ่งกับปวดที่เราเป็นแผลที่ปวดอีก
ค่ะ
มันปวดจืดก็ไปในกระดูกเลยปวดถึงกระดูก
ค่ะ อ๋อ
ช่วงนั้นนะ
ค่ะค่ะนี่ก็เป็นความประทับใจนะคะ อีกเคสหนึ่งนะคะ ที่เรียกได้ว่านะคะทุกท่านนะคะ ฟังแล้วก็ตัดสินใจลองทานได้เลยนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ดีบูนนะคะ ช่วยในเรื่องปวดข้อปวดเข่าปวดกระดูกทับเส้น ปวดสะโพกร้าวลงขานะคะ นิ้วล็อกปวดหลังปวดไหล่นะคะ วันนี้นะคะบุ๊กกับหลวงพ่อนะคะ ก็ต้องขอตัวไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
เจริญพรญาติโยมนะโยมนะขอก็โยมก็ ลองทานดูโยม ไม่เกิน10 ซองก็จะดีขึ้นนะ
อือฮึค่ะ
ก็ขอเจริญพรโยมนะ
ค่ะ